ตอนนี้รถติดไฟเรียบร้อยครับ ทางเข้าเราเลี้ยวเข้ามาผิดเพราะว่าป้ายมันไม่มีบอก
1 2 3
ตอนนี้เราก็ออกกันมาอยู่ที่อำเภอท่าใหม่ครับที่จันทบุรีก็ตอนแรกยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเลยแต่ละที่มันก็ยังไม่โอเคสำหรับเราอะครับ เมื่อกี้ก็นั่งหาข้อมูลไปหาข้อมูลมาก็ได้มาแล้วที่หนึ่ง ระหว่างหาข้อมูลก็เลยมานั่งกันที่ร้าน Summer Peach ครับซึ่งร้านนี้เราก็มากันเป็นประจำอยู่แล้วถ้าสมมติว่ามาที่จันทบุรี
มาประจำใช่
เพราะว่า เขามี
วอฟเฟิล
วาฟเฟิลที่อร่อยมาก
อร่อยมากบางทีบางวันอะย้อนกลับมากินสองรอบอร่อยอะ
ก็ นี่ผมกิน มะปี๊ดน้ำมะปี๊ด
มาปี๊บ
มะปี๊บ ชื่นใจ
ส้มกับอ้อยรวมกัน ส้มจี๊ดอะ
ก็ เขามีเมนูเครื่องดื่มอ่ะหลากหลายมากที่เป็น signature มีแบบว่าอะไรนะพะโล้
พะโล้อะไรสักอย่างอะ
นะที่ท่าใหม่ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาดู
ใช่อร่อยจริง
อร่อยจริงๆแล้วเดี๋ยวพอเรากินเสร็จก็เดินทางต่อครับสถานที่ที่เราไปก็คือเกาะช้างอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากอำเภอท่าใหม่เข้าตัวเมืองจันทบุรีนะครับแล้วก็วิ่ง ตรงยาวมา ถึงถนนหมายเลข3นะครับถนนสุขุมวิทถนนหมายเลข3จนเข้าจังหวัดตราดแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆจนถึงทางเลี้ยวขวาไปเกาะช้างครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยแล้วก็ขับ ตรงตามทางไปเรื่อยๆจนเจอป้ายอ่าวธรรมชาตินะครับเกาะช้างอ่าวธรรมชาตินะที่เราจะข้ามเรือ เฟอร์รี่ นะก็เลี้ยวขับเข้ามา
แน่นเหมือนเดิม
วันนี้ใช่วันนี้เป็นวันธรรมดาแต่ก็คนเยอะ
เยอะเลย
นะฮะ แต่ก็ไม่ถึงกับต่อคิวเหมือนกับวันเสาร์อาทิตย์นะ
รอประมาณ15 นาทีอะเรือก็มา15-20 นาที
แล้วตอนนี้เราก็อยู่บนเรือกันเรียบร้อยครับ รอบที่แล้วที่เรามาเนี่ยจะเป็นเรือข้ามฟากเรือเฟอร์รี่เนี่ยน่าจะเป็นเรือลำเล็กเพราะว่า ไม่ข้างบน ไม่มีอะไรขายมีแต่ที่นั่งอย่างเดียวแต่วันนี้มาเรือลำใหญ่เลยข้างบนโอ้มี ขนมมีกาแฟขายเต็มไปหมดเลยอ่ะ เรือลำนี้มันดูดีอะนะ แล้ววันนี้เราก็จะ มากางเต็นท์กันที่ริมชายหาด นะครับอีกแล้ว
อีกแล้ว ครับท่าน
เดี๋ยวไปดูครับนะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเต็มที่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราอาจจะแวะกินอะไรกันก่อนนะ
ใช่
กินปะ
ยังไม่ได้กินอะไรกันมาเลย
ข้าววันแล้วก็เจอกันบนเกาะครับ
โอ้ โหแอบดูกางเกงในทุกคนเลยนะเนี่ย
งั้นเราข้ามฝั่งมาถึงเรียบร้อยแล้ว แวะกินส้มตำสักนิดสักหน่อย
เก็บตังค์ด้วยค่ะ
ถ้าไม่เยอะแนะนำนะฮะใจเย็นๆก็คือ
อันนั้นใหญ่ไป
พยายาม
ถุงใหญ่
โกยออกมาพยายามโกยทรายตรงที่มันจมลงไปเนี่ยให้หน้ายางมันเป็นระนาบ ให้มัน ไม่ต้องเยอะนะประมาณสักถ้าเยอะ 50 เซนให้เรียบเลยนะให้เรียบเลยนะ 50ไปให้มันเรียบที่สุด
ตอนนี้รถติดไฟเรียบร้อยครับ ทางเข้าเราเลี้ยวเข้ามาผิดเพราะว่าป้ายมันไม่มีบอก แต่เดี๋ยวอนาคตเขาก็กำลังตอนนี้กำลังจะติดป้ายแล้วเพราะว่ามีคนมาติดเหมือนเราหลายคันอยู่เหมือนกัน ติดตลอด ไม่มีป้ายบอกเราก็เลยไม่รู้ครับว่ามันจะต้องเลี้ยวทางไหน
โอ้ยพอ ไม้หัก
ไม่ขึ้นครับ ต้องรอ เดี๋ยวพี่เขาให้คนมาลากก็ไม่รู้ว่ากี่โมงเหมือนกัน เพราะว่า ปกติแล้วคนลากว่าง5 โมง 5 โมงเย็น เฮ้ย นี่มันคืออุปสรรคที่ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ มันเป็นอุปสรรค ที่เกิดจากความผิดพลาดของ การไม่รู้ทางนะครับ ไม่ใช่อะไร ทางเข้าก็คือมันเป็นทางดินอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าทางมันไม่ได้เละถนน มันไม่ได้ขึ้นเขาลงเขาอะไรเลย ไม่มีหลุมไม่มีบ่อไม่มีอะไร แต่พอเข้ามาแล้วเจอป้าย Forest ปุ๊บ มันมีทางให้เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวา ซึ่งป้ายไม่บอกเลยครับ ว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เราก็ มาเลย มาติดหล่มเลยเรียบร้อย
พอแล้วมันติดได้ไง
ครับถ้าฝนมันตกแล้วมันจะติดตรงเนี้ยแต่ตอนช่วงมันแห้งแล้งอ่ะมันก็วิ่งเข้ามาเหมือนกัน
ได้ไหมพี่ ได้แล้วเหรอ
ลองดูแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็เองหมดแล้วล่ะ
ช้าๆนะเหยียบเบาๆพยายาม
ล้อกลับตรงเลยตรงล้อ
ตรงลงนะตรงไปเลย
ล้อตรง
หนึ่ง สอง สาม โอ้
ขอบคุณนะครับพี่ <laughs>
ได้ค่ะจะเอาแค่ตรงนี้ละไม่
ตอนนี้เราก็ มาถึง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่ Forest Beach กับความ ทุลักทุเลและ เหนื่อยมาก บรรยากาศทะเลด้านหน้า มันติดต้นไม้ตรงนี้ไปนิดนึง เพราะว่ารถเราไปตรงนู้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวติดลมอีก
กลัวไปหมดเลยตอนเนี้ย
ข้างหน้าเราเลยก็มีมันก็เลยมีต้นไม้ต้นใหญ่บังวิวเรานิดนึง แต่ถ้าไม่มีอ่ะที่นี่ก็ถือว่าวิวสวยครับ Forest Beach
เพราะเราไม่มีอยู่แล้ว อย่างนี้เหรอ
เหนื่อยจังเลย เดี๋ยวแม่มา
อยากขึ้นเต็นท์ไงไม่ใช่อะไรหรอกพ่อ เข้าใจปะ
นี่เราได้หมึกซาซิมิมากินด้วยโอ้โห สดสดตัวใสๆเลย อยู่ตั้งนานลมมากางเต็นท์เสร็จลมหมด ตัวใสมาก เดี๋ยวแม่มาลูก โอ้มีไข่ด้วย ระหว่างที่จิก กำลังจัดที่นอนเดี๋ยวเราขอชิมก่อน
เกือบซื้อนะพ่อเนอะ
เฮ้ยมันกินลูกตาได้ด้วยเหรอ
กิก็กินได้ไงที่เขากินกันนะพ่ออยากลองมั้ยล่ะ
เนี่ย
เออพ่อ
ไหนลองดิโอ้โห ตัวใสมาก
ใส่ยันลูกกระตา
เนี่ย ใสมาก
เป็นไง เด็ดปะ
ไข่ก็กินสดๆเลยเหรอ
แน่นๆไปเลย แม่กินปลาหมึกให้หมด เดี๋ยวเขาไปเอาในรถเนี่ยเออก็ต้องไปหยิบให้แม่แม่เอาถุงโลตัส หลังเบาะอะถุงมิกกี้เมาส์อะตรงวางเท้าหลังเบาะเบาะหลัง วางเท้า ไม่เลียไม่เลีย ไม่เลียไม่เลีย no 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 ไม่เลีย
คืนนี้เราก็อยู่กันแบบว่า เงียบๆแล้วส่วนตัวและ มืดนิดนึง
เงียบแบบว่าเงียบมากอะ เพราะว่าเราเหมาลาน
แต่ค่ากางเต็นท์ที่นี่ก็คนละ250 ไฟฟ้ามีให้ใช้
มี
นะฮะแต่จะมีไฟฟ้าเนี่ย2จุดด้วยกันก็คือจะมีตรงศาลาที่อยู่หน้ารีสอร์ทเลยซึ่งถ้าเรามากางเต็นท์ตรงจุดอื่นอ่ะเรียกง่ายว่ามันไกลมากนะฮะคือมันไกลนอกเหนือเรียกว่าเราอาจจะเอาพวกแบตเตอรี่อะไรนี่ไปชาร์จตรงนู้นนะได้นะฮะอันนี้ไฟใช้ได้ตลอดแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งถัดออกมาก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่กับจุดแรกนะฮะก็ถือว่ายังไกลนะครับ ตรงนี้ใช้ไฟได้หลัง6โมงก็คือจะมีคนเขามาเปิดไฟนะฮะนี่มันเป็นไฟที่เขาจ้ำออกมาแต่ไฟเนี่ยก็เป็นไฟที่สามารถที่จะใช้แอร์ใช้อะไรได้นะครับถ้าใครเอาแอร์มาก็เปิดแอร์ใช้ได้เหมือนกันก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เครื่องละ150 บาท
เครื่องละ 150แล้วก็พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้
แล้วก็ถามว่าที่นี่ดูวังเวงและอันตรายไหม
บรรยากาศข้างหลังเราเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นป่าก็ตามนะครับแต่มันมีคนขับเข้าขับออกคนพื้นที่อ่ะเขาก็การันตีว่าที่เนี่ยตรงเนี้ยนะฮะไม่อันตรายแน่นอน
ไม่อันตราย
ก็เดี๋ยวทำอะไรกินกันนิดๆหน่อยๆก็คง น่าจะต้องพักผ่อนแล้วแหละเพราะว่าวันนี้ก็เต็มที่แล้วกว่าจะลุยก็ถ้าสมมุติว่าใครจะมาที่เนี่ยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยหลังจากเนี้ยนะครับเดี๋ยวเขาจะติดป้ายชัดเจนแล้ว นะฮะเพราะว่ามีคนไม่รู้อ่ะเข้าไปติด หล่มทรายนั่นแหละนะครับเข้าไปในรีสอร์ทปุ๊บติดทรายเลย นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าสถานที่ ที่เราเห็นในรูปอ่ะเราไม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายห้องน้ำให้ดูอีกทีนึงแต่จิ๊กเดินเข้าห้องน้ำไปแล้วว่าห้องน้ำเนี่ยก็
ห้องน้ำสะอาดค่ะ
เพราะเป็นห้องน้ำของรีสอร์ท
ใช่ ห้องน้ำสะอาด
ใช่แต่ตอนนี้รีสอร์ทก็ไม่ได้เปิดแล้ว
แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ห้องน้ำดี
ห้องน้ำดีสะอาด
ไม่มี พรุ่งนี้ถ่ายห้องน้ำให้ดูอีกทีนึง วันนี้ก็อิดโรยกันทีเดียว นะฮะอีกอย่างหนึ่งที่ดูจากข้อมูลมาที่เนี่ยโหยทางมานี่ใช้ได้เลยทีเดียว
เวลา <laughs> เอาอย่างนี้นะ เรามาเกาะช้างเนี่ย มันได้ลุ้น <laughs> สองรอบแล้วนะ
จะพูดถึงเลยเนี่ย คือทางมาที่เนี่ย ไม่ต่างอะไรจากขึ้นเหนือเลยนะขึ้นเขาลงเขาเลี้ยวไปเลี้ยวมาโหกว่าจะหลุดมาถึงที่เนี่ยเอาเรื่องแบบเอาเรื่องเลยครับ
จิ๊กเวียนหัวด้วย เวียนหัวจะอ้วกแตก <laughs>
เอาเรื่องมากแต่ก็โอเคก็ผ่านมาได้แล้วก็จะมีช่วงที่มันเป็นทางดินนะฮะก็เป็นดินทรายนั่นแหละนะครับมาประมาณอีก1กิโลซึ่งทางเนี้ยมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรเพราะว่ามันก็วิ่งเรียบๆมาเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร
ดีไหม โอ้กินคำเดียวหมดเลยเหรอ ใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
เนี่ย ชิ้นใหญ่มาก <laughs>
ก็เดี๋ยว สักพักหนึ่งเราก็นอนแล้วเพราะว่า
ใช่
มันไม่มีมันไม่ได้ทำอะไรแล้ว
รู้สึกว่าวันนี้ทำไมเหนื่อยก็ไม่รู้อ่ะเพลียมากเลย
ก็เดี๋ยว เจอบรรยากาศพรุ่งนี้เช้ากับพระอาทิตย์ขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ใช่
ตอนนี้เราก็ กี่ทุ่มแล้ว นี่ตอนนี้3 ทุ่ม ก็ นอนกันไวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
Good night ค่ะ แบตมันขึ้นเว้ย แบตมันเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงเว้ยพ่อ
สวัสดีตอนเช้าครับ กับ เสียงคลื่นเบาๆ แล้วก็ เสียงนก ตื่นมาหากิน พร้อมกับเสียงผม เช้านี้เป็นอะไรที่ รู้สึกดีตั้งแต่เช้าเลยครับ เพราะว่าตื่นมาเนี่ย ผมก็เห็นชาวต่างชาติเขาน่าจะเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ที่เนี่ยครับ เดินเก็บขยะริมชายหาด ถุงพลาสติกกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มากางเต็นท์ ที่ Forest Beach นะฮะก็ พยายามอย่าทิ้งขยะกันด้วยนะครับแต่ขยะอันนี้มันเป็นขยะที่ลอยมาตามน้ำนั่นแหละครับ <coughs> นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาเราก็อย่าไปเพิ่มจำนวนปริมาณขยะ ที่นี่แล้วกันนะฮะก็ให้มันดูสะอาดตา นะครับ เวลา ใครมาเนี่ยจะได้เห็นว่าที่เนี่ยมันก็ยัง คงความสวยเอาไว้อยู่นะฮะไม่มีขยะมาแบบว่า มากีดขวางทัศนียภาพเรา วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนู้นนะครับ แต่มันน่าจะขึ้นหลังเขาอะ น่าเสียดายผมคิดว่ามันขึ้นเยื้องไปทางทะเลนิดนึงแต่เดี๋ยวรอมันหลุดเขาขึ้นมาน่าจะเห็นพระอาทิตย์ น่าจะสวยอยู่ นะฮะแต่ก็ไม่รู้ต้องลองลุ้นดู เสียดายมากเลย ผมไม่กล้าขับรถ ขึ้นมา อีกนิดขยับขึ้นมาอีกนิดให้มัน พ้น แนวต้นไม้ใหญ่ข้างหลังเนี่ย ไม่งั้นน่าจะได้วิวที่ดีกว่านี้ครับผมกลัว ว่าล้อมันจะติดหล่มทรายอีก นะแบบเมื่อวานมันรู้สึกว่ามันเข็ดแต่คนอื่นเขาก็ขับเข้ามากันเพราะว่าเขาคงจะเช็คแล้วแหละว่าทรายตรงนี้มันแน่นนะแต่เราแบบไม่กล้านะฮะก็เห็นรถ ที่ขับสองหลายๆคัน นะฮะตามรีวิวเนี่ยก็ขับขึ้นมาจอดก็มีเยอะเหมือนกัน นะแต่เราก็ไม่เอาดีกว่าเราไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะว่าเมื่อวานก็เหนื่อยมากแล้วนะครับ เช้านี้อากาศดีอ่ะยังเย็นอยู่เลย ที่นี่ห้องน้ำไม่มีปัญหาอะไรเลยครับห้องน้ำก็จะอยู่ข้างในรีสอร์ทอ่ะมันจะเป็น reception เก่าอะครับ มันจะเป็นรีสอร์ทของ Forest Beach เป็นรีสอร์ทที่เขาไม่ได้เปิดแล้วพังทรุดโทรมไปแล้วอะนะฮะ แต่ห้องน้ำอะไรทุกอย่างยังใช้ได้ดีตามปกตินะครับอาบน้ำ ห้องส้วมห้องอาบน้ำเนี่ยก็คือจะอยู่ห้องเดียวกันเลยแต่จะแยกชายหญิงนะฮะเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยไม่ได้มีให้นะครับ ห้องน้ำก็โอเคสะอาด ก็เหมือนกับ เขาก็จ้างคนมาทำความสะอาดห้องน้ำอยู่ประมาณนั้น ทะเลคลื่นเบามาก ชิลมากกับการ นั่งกินบรรยากาศตอนเช้า แม่ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นอีกนิดนึงสวยเลยครับ ที่สำคัญน้ำใสด้วยนะ น้ำใสด้วย เช้านี้ก็กินขนมปังปิ้ง กับนม ง่ายๆไป เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ เก็บของเลยนะ เดินทางกันต่อ ที่เนี่ยพระอาทิตย์เขาจะขึ้นแบบว่าเป็นระนาบ กับหาดเลยนะครับ ขึ้นทางซ้ายตกทางขวา ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ใต้ ร่มไม้เนี่ย มันเย็นทั้งวัน
อืมใช่
เย็นทั้งวัน <coughs> แล้วก็ร่มไม้เยอะครับ ร่มไม้เยอะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกกางตรงร่มไม้ ที่มันไม่ได้วิว หรือว่าเราจะกางที่มันตรงกลางแจ้งแล้วมันได้วิว ก็ลองเลือกดู สถานที่นี้นะครับ ในความสวยงามของมันก็คือ วิวทะเลนั่นแหละ ทะเลเนี่ยมันข้างหน้าเนี่ยสวยมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ย อยากจะเล่นน้ำทะเล นะครับ อยากจะ private ส่วนตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ มาที่นี่ได้วิวทะเลถือว่าใช้ได้นะครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่า ใครจะมาที่นี่ครับก็ นั่นแหละครับ search Google Map บนเกาะนี้มาง่ายๆ เป็นทางขวาของเกาะช้างนะครับ ก็เกาะช้างเลี้ยวขวานั่นเอง นะครับ
ใช่
ก็ ถือว่าโอเคครับ นะฮะมาเสพบรรยากาศ นะครับ โอเคมาก
จริงๆมันก็โอเคมันเป็นส่วนตัวมันไม่พลุกพล่านนะคะ
วิวโอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่องคนตื่นเต็นท์แคมปิ้งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กด Subscribe นะฮะ กดถูกใจ พูดคุย คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ช่องคนตื่นเต็นท์แคมปิ้งไว้อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับ คลิปต่อไปนี้เราจะไปไหนก็ติดตามไม่ไกลจากนี้แน่นอนนะฮะ
ไปก่อนค่ะ